วางแผนในการใช้ชีวิตให้รัดกุม แล้วคุณจะมีความสุขในทุกๆด้านทุกมิติของชีวิต ห้า เคล็ดลับ digital detox เพื่อใช้เวลาในโลกออนไลน์ให้น้อยลง มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยเทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณต้องทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวันจากคอมพิวเตอร์ สิ่งนี้ก็สามารถกลายมาเป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพโดยรวมของเราทุกคนได้ โดยเฉพาะเมื่อเวลาที่เราลืมตัดการเชื่อมต่อ และใช้วันทั้งวันในระบบออนไลน์ ห้า ข้อนี้จะทำให้คุณได้ทำความรู้จักกับจุดเริ่มต้นที่ดีในการปรับการใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์ใหม่ หนึ่ง หยุดพักการมองหน้าจอเสียบ้าง ถ้าคุณต้องการพักดวงตาของคุณ แนะนำให้ทำตามกฎ ยี่สิบ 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 ละสายตาไป ยี่สิบ วินาทีหลังจากมองจอทุกๆ ยี่สิบ นาที สอง ใช้ชีวิตหลังเลิกงาน แนะนำให้ทำในวันหยุดของคุณ ด้วยการปิดเสียงการแจ้งเตือนจากแอป socialmedia ทั้งหมดบนโทรศัพท์ สาม ฝึกฝนตัวเองให้เลิกกังวล ไม่จำเป็นต้องตอบเร็วนักก็ได้ หลายคนติดปัญหานี้ก็คือเมื่อได้ยินเสียงข้อความหรือการแจ้งเตือน อดไม่ได้ที่จะหยิบมือถือขึ้นมาเช็ค สี่ อย่าเริ่มต้นและจบวันด้วยการเช็คโทรศัพท์ อีกหนึ่งนิสัยของคนส่วนใหญ่คือดูโทรศัพท์ในนาทีแรกหลังจากตื่น และดูในขณะที่สมองยังไม่สามารถประมวลผลข้อมูลได้ และดูอีกครั้งเมื่อก่อนเข้านอน ห้า ใช้เวลากับธรรมชาติให้มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะรู้สึกเหนื่อยแค่ไหน แค่การได้อยู่กับธรรมชาติสักหนึ่งวัน หรือแม้แต่ไม่กี่ชั่วโมงก็ตาม ช่วยให้คุณคลายความเครียด ความวิตกกังวลที่สะสมมาตลอดทั้งสัปดาห์